หลายคนอาจจะเข้าใจนะครับว่า โควิดก็เป็นการติดเชื้อทั่วๆไป เมื่อการติดเชื้อหายแล้วเนี่ยอาการเจ็บป่วยซึ่งเกิดจากการติดเชื้อโควิดเนี่ยก็ต้องหายไปด้วย แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีข้อมูลนะครับว่ามีคนไข้อีกจำนวนหนึ่งไม่น้อยนะครับ ที่หลังจากหายจากการติดเชื้อแล้วเนี่ย อาการเจ็บป่วย ยังคงดำเนินต่อ ยังรู้สึกว่าตัวเองไม่ปกติ ไม่สามารถที่กลับไปใช้ชีวิตปกติได้ ไม่สามารถกลับไปทำงานได้ ไม่สามารถกลับไปเรียนหนังสือได้ ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น ลองติดตามดูนะครับ มีรายงานการวิจัยจากหลายๆที่นะครับ ไม่เป็นที่จากอังกฤษสหรัฐอเมริกา แล้วก็ที่จีน ที่ติดตามผู้ป่วยโควิด แล้วก็ดูซิว่าอาการ หลังจากที่ติดเชื้อไปแล้วเนี่ยเป็นยังไง มีการรายงานที่ศึกษาในผู้ป่วยจำนวนมากก็คือการศึกษาของจีน ศึกษาในผู้ป่วยที่ในอู่ฮั่นนะครับ โดยติดตามผู้ป่วยเนี่ยมากถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย คน แล้วก็ติดตามไปนานถึง หก เดือน พบว่าในกลุ่มคนเนี่ยนะครับ หลังจากติดตามไปแล้วเนี่ยโรค ไม่ได้หายภายใน สองถึงสาม อาทิตย์อย่างที่เข้าใจ มีจำนวนหนึ่งเนี่ยที่ยังมีอาการอย่างต่อเนื่อง โดยพบว่ามีมากถึง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่คนไข้ยังคงมีอาการอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายอยู่ แล้วก็มันจะมีอาการอื่นๆร่วมด้วยนะฮะ ซึ่งก็สอดคล้องกับการวิจัยในจากหลายๆประเทศไม่เป็นอังกฤษหรือสหรัฐอเมริกานะครับ ก็บอกคล้ายๆกัน ครับผู้ป่วยที่มีอาการเรื้อรังจากการติดเชื้อโควิดเนี่ย ก็เรียกกันว่าเป็นโรค long covid นะครับ ทีนี้เราถามว่าโรคนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นบ่อยไหมในคนที่ติดเชื้อโควิด จากการรวบรวมรายงานจากหลายหลายๆที่นะครับ ผมก็จะสรุปเป็นแผนภูมิอย่างนี้นะครับ ก็คือว่าในคนที่มีการติดเชื้อ หนึ่งร้อย คนเนี่ย นะฮะ ส่วนใหญ่ใน หนึ่งร้อย คนเนี่ยก็คือ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะหายภายในเวลา สองถึงสาม สัปดาห์นะครับ แต่ว่าจะมีคนส่วนหนึ่งประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีอาการต่อ คือในหนึ่งเดือนเนี่ยไม่หายไม่หายสนิทยังมีอาการต่ออีก มีมากถึง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ พอเขาติดตามคนกลุ่มนี้ไปเนี่ยที่หนึ่งเดือน สามเดือนหรือหกเดือนเนี่ย ก็พบว่า มีจำนวนถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะที่มีอาการถึง สามเดือน หกเดือนก็ยังมีอาการแบบนี้อยู่ ทีนี้ถามว่าแล้วอาการเรื้อรังที่เกิดจากโควิดเนี่ยมีอาการอะไรบ้าง อาการนี้จะมีความหลากหลายมาก ตั้งแต่เรื่องอาการทั่วๆไป เช่นมีอาการเหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย หลับยาก อารมณ์หงุดหงิดง่าย นะครับ อาการทางด้านโรคปอด อาจจะมีการไอนะครับ หายใจไม่สะดวก อาการทางหัวใจนะครับ เช่นมีอาการ หัวใจเต้นแรง หัวใจเต้นเร็ว หรือมีอาการลุกขึ้นแล้วหน้ามืด เหมือนจะเป็นลม ที่สำคัญเลยคืออาการทางสมอง คนไข้อาจจะมีอาการเรื่องของความจำจำไม่ค่อยดี ไม่มีสมาธิ นะครับคิดอะไรไม่ค่อยออก บางคนก็ปวดหัวเรื้อรัง บางคนก็มีอาการทางลำไส้ปวดท้องท้องเสีย นะฮะ อาการเรื้อรังที่เกิดจากโควิดเนี่ยยังไม่ทราบว่าเกิดจากอะไร แต่เขาพยายามที่จะเชื่อมโยงทฤษฎีหลายๆทฤษฎีมามาอธิบายนะครับ เอ่อไม่ว่าเรื่องของที่การอักเสบ ในคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้เล่าให้ฟังนะครับว่าการอักเสบเนี่ยเกิดจากการที่เชื้อโควิดเข้าในร่างกายเราแล้วก็เม็ดเลือดขาวเข้ามาทำลายเกิดการสร้างภูมิต้านทานขึ้นมา ทีนี้ การทำลายเม็ดเลือดขาวการสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาเนี่ยทำให้เกิดเขาเรียกว่าการอักเสบ บางคนก็มีการอักเสบที่รุนแรงมาก จนกระทั่งร่างกายเกิดการอักเสบทั่วตัว ทำให้ไปทำลายอวัยวะต่างๆไม่ว่าเรื่องของหัวใจ สมองปอด ลำไส้หรือว่าตับก็ตามนะครับเขาเชื่อว่าการอักเสบของอวัยวะเหล่านี้เนี่ย เป็นผลทำให้คนไข้มีอาการเรื้อรังตามมา หรือมีอีกทฤษฎีที่อธิบายว่าเชื้อโควิดเนี่ยมีการเข้าไปทำลายอวัยวะโดยตรงเลย นะทำลายทีหลายๆอวัยวะไม่ใช่เป็นเรื่องของหัวใจปอดลำไส้หรือสมองก็ตามเนี่ยทำให้คนไข้มีอาการพวกนี้ตามมานะครับ บางคนก็อธิบายว่าเป็นไปได้ไหมว่า หลังจากที่ร่างกายเราทำลายเชื้อโควิดแล้วเนี่ยมันอาจจะมีบางส่วนของเชื้อโควิดเนี่ยหลงเหลืออยู่ ไอเศษส่วนที่เหลืออยู่เนี่ยอาจจะเป็นตัวกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยมีปฏิกิริยาในการอักเสบอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าจะหายจากโควิดแล้วก็ตาม นะฮะบางอธิบายจากเรื่องของภาวะจิตใจความเครียด บางคนก็ เจอภาวะที่เครียดมากนะครับก็คือ บ้างก็ต้องไปนอนโรงพยาบาลอยู่ ไอ ซี ยู วิตกกังวลต่างๆว่าตัวเองจะ มีการเจ็บป่วยร้ายแรงการกลับมาทำงานเรื่องของอาชีพรายได้ ทุกอย่างมันประดังประเดมาทำให้เกิดความเครียดกดดัน นะครับ ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเขาพยายามที่ว่ามันเป็นหลายๆปัจจัยที่มาร่วมกันจนกระทั่งให้คนไข้เนี่ย มีอาการแสดงออกมาทั้งทางร่างกายแล้วก็จิตใจหลังจากที่คนไข้ผ่านการติดเชื้อไปแล้วก็ตามนะครับ ครับความสำคัญของปัญหาของคนที่มีอาการเรื้อรังที่เกิดจากการติดเชื้อโควิดก็คือว่าคนไข้กลุ่มนี้มักจะเป็นคนไข้กลุ่มที่อยู่ในวัยทำงานก็คืออายุเฉลี่ยประมาณสี่สิบปีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเมื่อมีอาการเหล่านี้แล้วมารบกวนเนี่ย คนไข้ส่วนหนึ่งเนี่ย มีอาการมากจนไม่สามารถที่จะกลับไปทำงานได้ไม่สามารถที่จะกลับไปเรียนหนังสือได้ ต้องพึ่งพาคนในครอบครัวมากขึ้นนะฮะ ฉะนั้นการที่เราสูญเสียกำลังของคนในวัยทำงานไปเนี่ยหลายๆประเทศก็มองว่านี่คือปัญหาใหญ่ของประเทศ อย่างเช่นในสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็จะมีการ ทุ่มเงินวิจัยนะครับเป็นพันล้านนะฮะที่จะศึกษาสาเหตุแล้วก็แนวทางในการแก้ปัญหาหรือรักษาปัญหาเหล่านี้นะฮะถามว่าแล้วปัจจุบันเนี่ยโรคนี้ใช้วิธีรักษายังไง ปัจจุบันเนี่ยการรักษาโรคนี้ไม่มีสูตรตายตัวการรักษาที่ที่ดีสุดก็คือการป้องกัน ใช้มาตรการต่างๆในการที่จะป้องกันไม่ให้ตัวเองเกิดการติดเชื้อขึ้นมา และที่สำคัญก็คือว่าพยายามที่จะ ได้รับวัคซีนโดยเร็ว สิ่งเหล่านี้จะเป็นการป้องกันที่ดีที่สุดในการที่จะไม่ให้เราเกิดภาวะอาการเรื้อรัง ที่เกิดจากโควิดนะครับ ครับในครั้งหน้าเนี่ยผมก็จะมานำสาระดีๆมาเล่าให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ในวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ